สวัสดีค่ะ KLINHOM สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้นะคะ ป้าเชอกลับมาอีกแล้วนะคะ จะมารีวิวน้ำหอมในกลุ่มของ Les Eaux de Chanel นะคะ ก็คือแบรนด์ Chanel เนาะ ซึ่งวันนี้ช่วงแรกตอนแรกนะ เราขอรีวิวกลิ่นนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือ Paris Devil ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ Paris Devil เนี่ยถือเป็นน้ำหอมเนาะ ซึ่งสร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจนะคะ ซึ่งเอ่อ Paris Devil คือเอาง่ายๆคุณแกเบรียลไปเปิดนะคะ บูติกสาขาแรกที่ Devil นี่เอง ซึ่งเป็นสถานที่ใกล้เมืองปารีสนะคะ ดังนั้นก็เลยออกเป็นน้ำหอมคอลเลคชันนี้ออกมาเนาะ ออกมาช่วงประมาณ สองพันสิบแปด นะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ ดังนั้นเราไปซื้ออันเนี้ยมาจากที่ King Power นะคะ จริงๆแล้วมีเอ่อสองไซส์นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร กับ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ที่ King Power เนี่ย เขาจะขายอยู่ประมาณ อ่ะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งจริงๆก่อนหน้าหน้านี้ตอนเปิดตัวใหม่ๆอ่ะจะ สี่พัน กว่าบาทแพงกว่านี้เนาะ แต่ว่าช่วงเราไปเนี่ยปรับราคาลงนะคะ แล้วเราก็มีแบบว่าโชคดีมากไปในช่วงที่แบบช่วงเดือนเกิดด้วยอ่ะ ก็ได้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร King Power Member เอาไปใช้ต่อนะคะ ดังนั้นพวก King Power Member เวลาสมมติช่วง Birthday อะค่ะ สามารถซื้อที่ King Power ก็ได้คืนเข้าบัตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ที่สุวรรณภูมิอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใช้สองต่อให้คุ้มนะ ก็โชคดีเลยนะคะ ถ้าเกิดใช้ได้สองต่อนะคะ ดังนั้นคือเป็นน้ำหอมที่บอกได้เลยว่าหายากอะ ขนาดไปฝรั่งเศสไปสนามบินฝรั่งเศสเราหาไม่เจออะ เออ เราหาไม่มีนะ แต่ว่าใครหาเจอนี่แบบ เราก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะตอนเราไปนี่คือเราเดินเท่าไหร่ก็ไม่มีเนาะ ฝาก็จะเป็นโลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นกลิ่นที่แบบเราชอบมาก แต่ว่าครั้งแรกตอนที่พนักงานที่ King Power สเปรย์ให้ที่กระดาษค่ะ เรายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่าจะกลิ่นแบบประมาณเหมือนกระดาษทิชชู่อะ แต่พอเวลาสเปรย์ใส่ผิวเนี่ยมันกลับเป็นกลิ่นที่แบบหอมมากนะคะ หอมมากๆ แล้วก็ติดทน มากกว่าอีกสองกลิ่นที่เรามีเนาะ สำหรับตัวของ Les Eaux de Chanel นะคะ ในตัวของ Devil เนี่ย ตัวเนี้ยก็คือเรามาดูของในเรื่องของ Top Note เนาะ เดี๋ยวเราจะมีปักให้ดูนะภาพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นเนี้ยเอาง่ายๆอ่ะคือจะเปิดด้วยแบบประมาณแบบพวกแบบ basil อ่ะ แล้วก็พวกส้มเนาะ แล้วก็จะมีจำพวกในเรื่องของ Rose Jasmine นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกแบบ Patchouli กับ Woody นะคะ ดังนั้นเนี่ย Top Note เขาจะเปิดมาแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบสดชื่นแหละ สดชื่น สะอาด ปลอดโปร่งโล่งจมูกเนาะ แล้วก็มีแบบสลับกลิ่นที่แบบ มีความหวานเล็กๆปลายๆ สะอาดสุภาพนะคะ บอกได้เลยว่ายูนิเซ็กอะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ แล้วก็ ทำงาน เนาะ เที่ยว ออกงานกลางคืนได้หมดนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี้ยตอนแรกจริงๆอ่ะมันเป็น inspiration ของเราที่ว่าเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดสีดำสวยมาก แล้วก็กลิ่นแบบกลิ่นนี้เลย แต่ตอนนั้นเราไม่รู้กลิ่นน้ำหอมอะไร เจออยู่บนรถไฟฟ้าเนาะ แต่คิดว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบ น้ำหอมแบรนด์ Chanel แน่ๆ เพราะกลิ่นแบบลักษณะแบบนี้แล้วก็แบบเขาเรียก อะไรเขาแต่งตัวแล้วเหมือนกับเป็นพนักงานบริษัท Chanel อาจจะมาเมืองไทยมา training ให้อะไรประมาณเนี้ยเออเราก็รู้สึกแต่เรายังไม่รู้ว่าเฮ้ยกลิ่นมันกลิ่นคืออะไร จนเราไปซื้อที่ King Power แล้วกลับมาสเปรย์ที่ตัวเท่านั้นแหละถึงรู้ว่าอ้าวกลิ่นเดียวกันนะคะและเป็นกลิ่นที่คนถามแบบเยอะมากเยอะมากๆเนาะดังนั้นก็คือจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร กับ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะซึ่งวันนี้เราขอรีวิวอันนี้ก่อนเนาะแล้วก็จริงๆแล้วอะ คือเดี๋ยวเราจะในวิดีโอต่อไปเนาะเราก็จะมีรีวิวในกลิ่นถัดไปนะคะตามภาพที่คุณเห็นเลยเนาะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของกลิ่นที่คล้ายกับตัว Chanel ด้วยนะคะ ดังนั้นกลิ่นเนี้ยถือว่าแบบดีมากอะติดทนไม่รู้จะบอกยังไงคือแบบต้องมีอะโคตรหอมอะคือไม่มีไม่ได้แล้วอะคือใส่ไปทุกวันที่ใส่กลิ่นเนี้ย คือจะโดนถามตลอดว่าคือของอะไรกลิ่นอะไรคือมันกลิ่นหอมมากแล้วมันดูแบบอะไรมันดูแบบผู้ดีมากอะเออแต่ถามว่าเราแต่งตัวหรูไหมเราก็ไม่หรูนะเพราะปกติถ้าเวลาเราทำงานเราก็แต่งเดรสปกติหรือบางทีเราใส่แบบสแล็กด้วยกางเกงอะเออออกจะดูแมนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันถือว่าเป็นกลิ่นที่แบบใส่แล้วแบบสุภาพอะฉีดเยอะก็ไม่ได้ทำให้เขาเรียกอะไรนะคนข้างๆเวียนหัวหรือว่ามีอาการปวดหัวไม่มีเลยนะคะเขาก็รู้สึกแบบเบอร์สะอาดสดชื่นนะคะนั้นแนะนำเลยนะดังนั้นใครที่แบบ สนใจเนาะอาจจะไปลองดูตามห้างในกรุงเทพซึ่งตอนนี้ละห้างกรุงเทพเราเห็นหลายท่านบอกว่าเริ่มมีขายแล้วล่ะแต่มีเราไม่รู้ว่าคือห้างสาขาอะไรต้องไปสอบถามดูเนาะแต่ราคาถ้าเกิดห้างจะแพงกว่านี้นะแต่นี่มันเป็นราคาที่เราบอกแล้วว่าเรามาจาก King Power เนาะ เอามาพักหนึ่งแล้วด้วยดังนั้นก็คือราคามันค่อนข้างที่แบบจะถูกกว่าที่เคาน์เตอร์แน่นอนนะคะยังไงถ้าใครสนใจเนาะลองดูนะคะถือเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่แบบผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ใส่ออกมาแล้วแบบว่าจากหน้าตาดูไม่ดีอ่ะแต่ทำให้ดูดีได้นะคะดังนั้นคือลองดูเนาะกัดฟันสู้นะกัดฟันสู้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความหอมค่ะบอกได้เลยว่า คือเขาเรียกอะไรนะมันสร้างความสุขเนาะในเรื่องของแต่ละวันในการแต่งตัวหรือว่าในการสร้างบรรยากาศหรือในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะคะดังนั้นกลิ่นเนี้ยเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบเศร้าๆเหงาๆตื่นมาสเปรย์อันเนี้ยโอ้โหรับรองเลยวันนั้นจะเป็นวันที่แบบสดชื่นและมีความสุขมากๆนะคะยังไงถ้า เออทุกคนนะคะชอบนะคะการรีวิวของน้ำหอมของกลิ่นหอมนะสองห้าหกสามนะคะรบกวนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะพร้อมกดกระดิ่งนะคะแล้ว subscribe ให้กลิ่นหอมด้วยนะซึ่งป้าเชออะค่ะก็จะเป็นคนที่แบบมานะคะรีวิวนะคะทยอยทยอยทำเนาะแต่จริงๆเนี่ยป้าเชอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านน้ำหอมนะแต่เป็นคนแค่แบบเพราะอะไรอะชอบใช้น้ำหอมนะคะบุคลิกก็แบบบางอย่างก็ไม่ได้หรอกแต่ฉันอยากใช้ นะคะก็คือจะเป็นกลิ่นประมาณนี้แหละเนาะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเนาะ เราก็จะมาพบกันใหม่นะคะยังไงวันนี้นะคะขอบคุณมากๆทุกคนค่ะสำหรับการ ที่แบบได้เข้ามาฟังในข้อมูลที่ทางป้าเชอเนี่ยได้อยากจะแบบนำเสนอแบบง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ